สวัสดีครับผมมาเยี่ยมตายาย
กับช่องอะไรครับวันนี้
กับช่อง
อากวยเจียง Channel
สมชายมาดี
โอ้ครับผมอ่ะแล้วนี่อยู่บ้านดงเค็งใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ครับ ตอนนี้ตากับยายแล้วก็ แม่แล้วก็คุณยายบ้านตะกลางของเรา สนทนาภาษาสวยกันแล้วครับเดี๋ยวน้องไก่อะไรฮะ
ครูครับ ตรงนี้มีน้ำ
โอ้ฝนตกเมื่อวานฝนตกเมื่อคืนเนาะเพิ่งมีน้ำครับเนี่ย นี่บ้านดงเค็งนะครับผมก็คุณยายนะครับคุณตาคุณยาย
นี่ ถ้าลงไปก็คือชาวนานะ
แกจะอยู่
นี่เพื่อนๆขยะเยอะเลย
ก็อยู่แบบ สมถะอยู่แบบ
เพื่อนๆขยะ
สองตายายนะครับผม นะฮะบ้านอยู่หลังเดียวครับแกก็จะเลี้ยงแพะ
วันนี้
นะฮะนี่นะครับแล้วเดี๋ยวป้าไปเด็ดตายาย มีต้นมะพร้าวด้วย
วันนี้ก็จะขึ้นไปตรงนั้น
ครับป้า
นั่นไงมะละกอ
มะละกอโอ้มีต้นมะละกอด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเขาคุยอะไรกันป้าลูก
ต้นมะเขือ
บ้านดงเค็งครับผมดงเค็งนี่ก็พูดภาษาสวยเหมือนกันภาษากวย
นี่ เดี๋ยวเราไปดูเป็ดกัน
แต่กวยที่นี่ไม่ได้กวยเลี้ยงช้างเหมือนกับกวยบ้านตะกลางแล้วนะครับผม
นี่เปของ ยายตายาย
ลาเมียรวยจ้า
<laughs> มีทั้งเขมรมีทั้งกวยนะ
อันนี้ก็คือที่นั่งพัก
คนตาจะนอนอยู่ข้างนอกครับ ผมนั่งพักเรา
แรก
นี่ครับ
นั่งได้
เมียมาจ้างอ่ะ
<laughs>
โอ้
อันนี้ข้าวโพดมาฝากตายายครับมีข้าวโพด
ว้า
ข้าวโพด
เอาว่า
โอเคก็น่าปอง
นี่มาผม
เออ
ข้าวโพด
ภาษา
โพดถุงหนึ่งครับถุง
มาไปเอาปองว่าปองโก้
คุณยาย
ไอ้กูจ้องให้ไอ้ฝ้ายก็กับปองไง แต่แกบางอ่ะงงป่ะ
เรียนรู้เศร้ามัมผม อ้าว
โอ้
ว่านี่มัมรุ่งพอคน
คุณตา โอ
มัมรุ่ง้เลย
คุณตามอบ
จ้าหูกับบ้านจ้าเท่ากับบ้านจ้าแจ้งกับมี อยากได้ได้
<laughs>
ตาม
ไอ้ทุกคนแพ้ได้เพราะตาใช่ไหมวะบอกอยากกินไม่แพ้
แพะอัตานาทันปลอ ดองกวนดองปองดุง
ต่อไป
โอ้ง่ายสิ
มาต่อ ตรงนี้ก็จะเป็นยา
สองหนึ่ง
นี่ฮะดู
ก็จีเตะมัน
มะเขือ
ไม่สุดเน่งเอ้ยเวีย
นี่ตรงนี้
คุณตาคุณ
นตลกเจ้า
ก็จะเป็นถังน้ำเลยนะ
ยาย
เมียมันเวียนนง
คะ
เนี่ยพวกมันไงเฮ้ย
ตะกร้า
เอาอ่านดูหน่อย
นะพวกว่า มวยเอาไงมวยฮะ
ปกติมันต้องอ้อนกัดคู่เลย วันนี้
เฮ้ย เอา
<laughs>
อ๋อจ่ายหนู
กูเจ็บนะก็พูดฟักกูเข้าไม่เชื่อว่าคุณวิ่งแล้ว
เวียนลองต้องเรื่องอะไรยากอะไรเสีย
เอา เขามัวแปะ
แม่ไอ้ความเยอะจวนลงมา
โอ้
มีตะกร้ามาฝาก
ฟักเองไงไม่เบื่อปะก็ว่า
<laughs>
มาถึงว่า
งั้นก็คุยทางนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูหลังบ้านนะ
แค่หากองเจ้าให้บัว
หลังบ้านของคุณตามีอะไรกายไปไหมลูกไปไหม ไปนะ ไปดูก่อนว่าหลังบ้าน รถไว้ขนหญ้านะครับ ขนหญ้าอันนี้คอก วัว คอกแพะ อ๋อคอกแพะคอกวัวครับผม ครับน่าจะเป็นคอกวัวคอกแพะนะครับ ก็อยู่บ้าน สองตายายครับ บรรยากาศดีครับผมเงียบ เงียบกินอะไรลูก จามา ม่าเลยนะจา โฮโฮเลยนะ โอ้ยเนาะ
คือบักของก็กว่าก็ผมบัวฟังก็อ่อง
นู่นมือมีก้นหน่อยเนาะ
คือเฮ็ดคือ
เดี๋ยวไปดูห้องครัว
ตู้ในบ้าน
ไปดูห้องครัวยาย
ฝ่าย
บ้านยายตาเขานอนอยู่ข้างนอก
นู่นเจ้าเลยคอเวียนเนาะ
<laughs> นี่ ลมเย็นครับลมเย็น สระน้ำครับผม สระเลี้ยงปลานะครับเลี้ยงปลา เลี้ยงปลานะครับ
เอ้ยบังอ่ะเอ้ยอังบังอ่ะ
เมื่อคืนฝนตกมาก็จะไหลลงเนี่ยฮะรางน้ำ
อันไหนใส่คำลูก
แล้วก็ลงไปสระนะครับ นี่โอ้โห
คำที่เคยบงแค่กระงอก
นี่หลังบ้าน
มักมัว
นี่ทางห้องครัวนะ
ไอ้บนไปกับป้องก็ต้องเอ็กซ์เลสเน่ที่ตัวนักไป
ห้องครัวครับ เดินไปห้องครัวเลยโอ้ นะครับ ห้องครัว เข้ามาในห้องครัว นี่ครับวันนี้คุณยายได้อะไรทานข้าว กับข้าวอะไรถือโอ้ น้ำพริก เห็ดครับ ห้องครัวนะฮะ นี่ฮะเตาไฟนะฮะ หุงข้าวด้วย หุงข้าวด้วยหม้อครับ เป็นหม้อ เช็ดน้ำนะครับ นี่ ฮะ โอ้ ครับหุงข้าวแบบโบราณนะครับ แบบสมัยก่อนเนี่ย หุงข้าวแบบนี้นะครับผม ไป นี่ครับผม น้องไก่ไม่ได้มาน้องไก่นู่นนะ คุยกับ ตายายอยู่จะพาไปดูแพะนะฮะดูแพะ แพะทางเข้าไปแพะ ฝนตกแล้วแฉะครับ ทางเข้าลื่นๆหน่อยนะ นี่ฮะบ้านแพะครับ แกเลี้ยงแพะด้วยเสียงแพะร้องนะ แพะแกทำบนบ้านคนเลยฮะ2 ชั้นแล้วครับ ยังไม่ปล่อยครับผม นี่ฮะแพะครับดูแพะ แพะอยู่บนบ้านครับผม มองแล้วสงสัยว่าอยากจะออกข้างนอกแล้ว นะฮะจะเลี้ยงไว้บน บ้านเลยฮะเป็นบ้านแพะนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ขึ้นชั้นสองได้นะฮะแล้วก็อยู่ชั้นล่างได้นะฮะ กินชั้น ล่างนอนชั้นสองป๊าด นู่นนะฮะมองเห็นไหมฮะ เห็นอยู่เนาะเดี๋ยวซูมให้ดู นี่แพะ ครับ หน้าแพะ แพะรับบาปไม่เกี่ยวนะครับผม <laughs> นี่ฮะเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ นะเลี้ยงแพะเลี้ยงปลานะครับ เลี้ยงแพะเลี้ยงปลา มาทางนี้ครับ ปลูกกล้วยด้วยมะนาว มะเขียบโอ้ยมะม่วง มะละกออยากกินอะไร มาทางนี้เลยครับผม นี่ครับปลา ครับ เดี๋ยวไปฟัง เขาคุยกันต่อครับว่าคุยอะไรกัน <laughs> อุ้ย ใครทำอะไรเนี่ย ฮะ <laughs> ไปนู่นไปนู่นไป น้องไก่ ไปแล้ว
ไปสัญญาเอกพูด
เออ
ไปมองกับสัญญาเอกพูด เดี๋ยวไปมาป่ง
เออ
ไปที่บึงกระพุด ก็รออ่ะบึงกระพุดก็ไอ้ก็ถ้าไปมาป่งก็มาได้ตู้โต
เออ
ที่ไปก็อยู่เวลาบึงกระพุด
ตาในเขมรนะตาในพูดเขมร ยายในพูดสวยนะครับ
สวยไหม
<laughs> ตานี่ก็พูดเขมรนะตาเนาะยายเขมร
เขมรกาเด้งเลี้ยวกาเด้งกุยกาเด้ง
อ๋อ
เฮ้ยไม่บางของงา
อ๋อครับก็ไปแปะแล้ววันนี้
เอาใหญ่ตรงนี้
อ๋อ
นี่ยายก็กุยต้องกับแม่ต้องเลี้ยวมดซับซ่าพี่ยืน แน่ เบอร์เทปตะกร้ายืนนู่นโจ้รักนู่นแน่ โจ้อันนี้ นี่โจ้บัดมุม เกิดแบกโจ้ก็ตกความเมียโน่
แล้วก็ได้ว่าบู
โจ้เน่าไปมาด้วย เจียเจียเลียบ
พวกงาเอางาเอวบัวกัด แล้วก็
ฟังครับผม ท่านใดเข้าใจยกมือขึ้น
ไอ้กุ้ง
<laughs>
จูนตามราย รู้ว่าบ่รถในดงเปรี้ยน
แล้วกี้ตะโกนจามา
โอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้วนะครับ มีของฝากก็มี
เจียก็ ยื่งมันบ้าน
ข้าวโพด
ยื่งยาน้องอาบ่สรี
ไปดูกันไปแล้ว
ข้าวโพด
เท่าบัว
ว่าเรา
มี
เท่า
รู้
มันแซงด้วยครับมันแซง
บัวควันเท่าบัวเกาเกี้ยวไอ้บัวดูไอ้ไปไอ้มองจะบอยไวๆเลยมองจะบอยมองอาปามองแม่ก็เลยไวเลยนะ
มันแซงกับ
ฮะก็ง่าฮะกูของงมาไงก็เจ้า
อะไรนะ
มันงงเนี่ยแม่
หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดองหน่อไม้ดองครับผม
เอาก็ง่าอ่ะ
หน่อไม้ดองครับผม
กูของงไอ้กูของงก็ง่า
เนี่ย
นี่
ก็
บัณฑิต
เก่งเก่งเก่ง
ยายก็ให้
ของเรียนเด้อเราก็ไม่เรียน
กูเมียก็เจ้าก็
<laughs>
กูเว้ยไม่เข้าก็มากูก็มาเงาะก็มาอ่อน
เรียนที่นู่นมันไม่ได้ดอกต้องเก็บตังค์
ก็ไปมาเนี่ยสุดมาเนี่ย
เก็บตังค์เลยเหรอน่า
แล้วก็มาหนักเข้าอ่ะมึงมองก็ไงว่าก็คือ
เจ็บ
อืม
ก็เพะ
อยู่กับจอง
ไม่งามเอ้ยงูก็มวยก็กูเอาอาจารย์กูลืมกะก็วิ่ง
โอ้โห
ก็โกเอาอาจารย์
จอง วันนี้
โกมันจ้า
นู่นยังข้างยายโนข้างโปร
โอเคครับก็ประมาณนี้แหละเราจะเดินทางกลับแล้วนะครับ
ตาโนข้าง
เข้าอะไร
จากบ้านลุงเค็งไปก็
โอ้ เข้าแล้วก็ก้อนให้ตรงกลาง
ถึงบ้านเราประมาณ
ให้เครื่องจักรเงาก็ง่ายง่าย
10 กิโลครับ10กิโล
เครื่องเหาะ
10กิโลนะครับ
ขายมองเอาพุงก็ไอ้ก็ซึกกันเลย
ก็ขอจบ
เงยอะไรก่อนว่างก่อนว่า
คลิปเยี่ยมบ้านยาย
โดนให้เลือกก่อนอ่ะ
บ้านดงเค็ง
จำโยนกี่ว่า
นะครับ
จำเองเก่งเงาว่าไม่ของอะไรของอะไรมาปองตั้ม
แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับอย่า
ไม่ดื้อ
พวกแม่เอกการงาน
ลืมกดไลค์กดถูกใจ
มาจะขับงานจัง
แล้วก็จะ ติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้
Go, go, go. เอามึงกูเอาเก่งไงงานคือไปกะคือว่ากู
สวัสดีครับ
ก็ก่อน
โอ้ ฝ่า